ชุดรุ่นนี้น่ารักมาก กุ้นสีขาวเงินค่ะ ใส่สบายอ่ะให้ดูคอใกล้ๆแบบนี้ นี่เลยนะคะ กระดุม มีใครจะรับไหมคะ 1,590 บาทส่งฟรีค่ะพี่ๆ 1,590 บาทส่งฟรีค่ะสีแดง ลายแมงปอแขนเขาจะเป็นแบบแขนระบาย แขนระบายแบบโหหมุนได้360องศา
ดู
ไม่ติดด้วยนะ
ดูนะ ได้จ้าแขน
ก็จะเป็นอีกสไตล์ไงคะ
อันนั้นเรียกทรงอะไร
ฮะ
คอจีนใช่ไหม
ใช่ คอจีนนะคะ กุนสีขาวเงิน พี่ๆขา36 ท่านที่อยู่ด้วยกันกับน้องแอมม่าตอนนี้ มีใครจะรับเพิ่มไหมชุดสีแดง งานรุ่นอื่นๆเนี่ยก็มีนะคะ
ใส่ตรุษจีนนะ
แต่ว่าสีแดงตอนนี้คือมาแรงมาก
เอ๊ะไม่ใส่ตรุษจีนได้นะ
เอฟไว้ใส่ตอนช่วงตรุษจีนได้ อันนี้สำเร็จพร้อมส่งนะคะ แต่งานตัวที่มาใส่ตอนนี้ลูกค้าอาจจะต้องรอนิดนึง เพราะว่างานยังอยู่กับช่างอยู่ งานยังอยู่กับช่างอยู่ค่ะพี่ๆสะดวกโอนแจ้งโอนไว้ได้สำหรับใครที่สั่งจอง